มีหลักธรรมะ สั้นๆนะเกี่ยวกับการตอบแทนคุณมารดาบิดา อย่างสูงสุด มาฝากกันนะคือบางคนเนี่ย บุคคลบางคนเนี่ยหรือบุคคลหลายคนมีการตอบแทนมารดาบิดาด้วย วิธีการ ต่างๆกัน นะแล้วก็มีการเห็นว่าอย่างนั้นคือการตอบแทน บุญคุณของมารดาบิดา อย่างแท้จริงอย่างสูงสุดแล้ว แต่ มาดูสิ่งที่พระศาสดาตรัส ว่าการที่เราจะตอบแทนคุณ มารดาบิดา อย่างสูงสุดคืออะไร นะ คือมารดาบิดาเนี่ย มีพระคุณสูงสุดนะสำหรับบุตรนะเพราะท่านได้มอบสิ่งที่เรียกว่ามูลมรดก นะมาให้เราก็คือกายของเราทั้งหมดนี่แหละมาจากท่านนะ ธาตุดินธาตุน้ำนะมาจากมารดาบิดานะ ธาตุไฟธาตุลมเนี่ยมาตามมาทีหลัง นะเพราะฉะนั้น เมื่อได้ธาตุมาจากมารดาบิดามาเพื่อการประพฤติปฏิบัตินะเพื่อให้พ้นทุกข์แล้วเนี่ยเราจะตอบแทนบุญคุณท่านอย่างไร ถึงจะเป็นการตอบแทน อย่างสูงสุดนะ พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ นะ เรากล่าวการกระทำตอบแทนนะ ไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสองท่านทั้งสองคือใครก็คือมารดาหนึ่ง บิดาหนึ่งนะคือบุตรบางคนเนี่ย ประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง ประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่งนะและเขามีอายุมีชีวิตอยู่ตลอด100 ปี นะ เขาพึงปฏิบัติต่อท่านทั้งสองด้วยการอบกลิ่นการนวดการอาบน้ำการดัดนะ และท่านทั้งสองนี่ก็ มีการถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงบนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ นะการกระทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่า อันบุตรทำแล้วหรือตอบแทนแล้วนะ แก่มารดาบิดาเลย นะนี่ขนาดว่ามีการแบกไว้สองข้างนะ แม่ข้างหนึ่งพ่อข้างหนึ่งบนบ่าของเราเนี่ย นะแล้วก็มีการ ปฏิบัติกับท่านเนี่ยด้วยการอะไรนะ การนวดให้น้ำอาบน้ำการดัดนะและท่านก็จะถ่ายปัสสาวะ นะอุจจาระลงบนบ่านะของเขานั่นแหละการกระทำอย่างนี้ ก็ยัง ไม่ได้เป็นการตอบแทน อย่างแท้จริงแก่ มารดาบิดา อันหนึ่งนะบุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัตินะ มีการให้สมบัติมากมายนะแก่มารดาบิดานะอย่างนั้นถือว่ายังไม่ได้เป็นการตอบแทน มารดาบิดาเลยนะข้อนั้นเพราะเหตุใด ก็เพราะมารดาบิดามีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงดูนะ แก่บุตรนะทั้งหลายนะแสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลายนะ ส่วนบุตรคนใด ยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศรัทธา นะให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทานะคือความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ นะ ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลนะให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา คือมีความถึงพร้อมด้วยศีลนะ ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่นะให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา คือความถึงพร้อมนะด้วยการบริจาคนะ ยังมารดาบิดา ผู้สามปัญญาให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยปัญญา นะ ด้วยเหตุมีประการเท่านี้แหละการกระทำอย่างนี้นะชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา นะ นี่คือนะการตอบแทนคุณมารดาบิดานะอย่างสูงสุดนะที่พระศาสดาตรัสเอาไว้นะ สรุปคือ ให้มารดาบิดา มีความพร้อม ด้วยศรัทธา ให้มารดาบิดามีความถึงพร้อมด้วยศีลนะให้มารดาบิดา มีความถึงพร้อมด้วยการบริจาค ให้ทาน นะให้มารดาบิดา มีความถึงพร้อมด้วย ปัญญา นะเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้มารดาบิดานะไปสู่ นะ สิ่งที่เป็นนะภพภูมิแห่งสุคติ หรือ ภพภูมิ แห่งการเพื่อที่จะมีโอกาสที่จะสิ้นภพสิ้นภูมิในโอกาสข้างหน้านะนี่จึงเป็นการตอบแทนมารดาบิดาแล้วอย่างสูงสุดนะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่เอามาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆนะในโอกาสต่อไป และสำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ